ผมได้รู้จักผู้หญิงคนนึง เธอดูเป็นผู้หญิงที่ดูจากภายนอกเป็นคนใจร้อนและขี้วีน ถ้าใครไม่รู้จักเธอจริงก็คงไม่รู้หรอกว่าเธอเหมือนพริกหวาน ที่ดูจากภายนอกร้อนแรง แต่รสชาติจริงๆของเธอนั้นหวานอย่าบอกใครเลยอะครับ
ฮัลโหล อุ้ยกี่โมงแล้วเนี่ย นัด9 โมงแต่มานี่กี่โมงแล้ว นี่มัน10 โมงแล้วยังไม่มาอีก ชั่วโมงหนึ่งแล้วนะ ร้อนหรือปะ มองอะไรกัน ไม่เคยเห็นคนไง เออรีบๆมา โมโหแล้วนะ แค่นี้แหละ ขอโทษนะคะ เป็นไรไหมคะ
ไม่เป็นไรครับ
ของคุณค่ะ
อ๋อ ขอบคุณ
แค่ได้มองตาเธอในวันนั้น จากที่เราเจอกันแค่ครั้งเดียว เปลี่ยนชีวิต ที่เคยโดดเดี่ยว ให้มีความหมาย ไม่ว่าฉัน และเธอ ต่างคนต่างมาต่างกันเท่าไร คำว่ารักจะผูกใจเราไว้ ไม่ให้ไกลกัน